ค่ะ เรามาดูเฉลยแบบฝึกหัดชุดแรกกันก่อนเนาะ สิบหก ข้อแรกนะคะของลำดับอนันต์ เขาบอกว่าให้พิจารณาว่าลำดับต่อไปนี้ที่ให้มา เป็นลำดับ convergent หรือลำดับ divergent จะทราบว่าเป็นลำดับ convergent หรือลำดับ divergent เราก็ต้องพิจารณาที่ลิมิตของลำดับกันก่อนเนาะะมาดูทีละข้อนะคะ ข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่า an มีค่าเท่ากับแปดซึ่งแปดเนี่ยเป็นค่าคงที่ใช่ไหมคะ เราก็มีทฤษฎีรองรับอยู่แล้วว่าลิมิตของค่าคงที่ต้องได้เท่าไหร่คะ ลิมิตของค่าคงที่ก็ต้องได้ค่าคงที่ เพราะฉะนั้นลิมิตของแปดก็จะมีค่าเท่ากับแปดเสมอนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ลิมิตของลบสิบ ก็จะมีค่าเท่ากับลบสิบด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับข้อข้อถัดไป ข้อถัดไปเนี่ย ข้อที่สามนะคะ คือเป็นพหุนาม an เจ้า n ลิมิตมันเข้าใกล้อะไรคะ infinity นะคะ ต่อไปนี้ครูขอเขียนนิดนึงว่า เนี่ยเวลาที่นักเรียนเขียนมาส่งครูนะ นักเรียนเขียนนิดนึงว่าลิมิตของอะไรคะ ลิมิตของ สาม เอ็น บวกหนึ่ง เมื่อ n เข้าใกล้ infinity นะคะสำหรับคนที่เขียนใส่กระดาษนะคะ เขียนเป็นลิมิตแล้วก็วงเล็บ วงเล็บลำดับมาให้ด้วยว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครูจะได้ตรวจได้นะคะสำหรับข้อนี้ลิมิตก็จะเป็น infinity นะคะ แต่ถ้านักเรียนเขียนลงในเอกสารของครูเนี่ย นักเรียนก็บอกได้เลยว่าอ่ะข้อที่สี่ลิมิตเป็นอะไรคะ infinity ถ้าหนูอยากเขียนย่อๆเนาะคราวนี้มาดูข้อถัดไปค่ะ มันอยู่ในรูปของค่าคงที่ ค่าคงที่ยกกำลัง n ปกตินะคะ เราก็จะดูว่าค่าคงที่มันมีค่าเป็นยังไง เราบอกแล้วว่าฐานต้องอยู่ระหว่างลบหนึ่งถึงหนึ่งมันจึงจะเป็นลำดับ convergent เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ฐานเป็นเศษสามส่วนสองมีค่ามากกว่าหนึ่งดังนั้น อันนี้หาลิมิตได้ไหมคะ หาไม่ได้นะคะ ลิมิตเข้าใกล้ infinity ข้อที่หกค่ะ นี่ค่ะ ฐานเป็นเท่าไหร่คะ เศษหนึ่งส่วนสองเศษหนึ่งส่วนสองมีค่าน้อยกว่าหนึ่งเพราะฉะนั้นข้อนี้ลิมิตจะเป็นศูนย์ ข้อที่เจ็ดค่ะ ลบสามส่วนสี่ลบสามส่วนสี่เนี่ย ก็มีค่าอยู่ระหว่างลบหนึ่งกับหนึ่งเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นพอจับยกกำลัง n ลิมิตจึงมีค่าเท่ากับศูนย์ข้อที่แปดนะคะ เศษสามส่วน n เศษสามส่วน n ตัว n เป็นตัวส่วนอยู่ข้างล่าง พอ n เข้าใกล้ infinity limit จึงมีค่าเป็นศูนย์เช่นเดียวกันค่ะ ข้อที่เก้าด้วยนะคะ ตัวส่วนเป็น square root n เพราะฉะนั้นข้อที่เก้าลิมิตเป็นศูนย์ ส่วนข้อที่สิบอยู่ในแบบฟอร์มของเศษส่วนพหุนามที่ตัวพหุนามตัวบนก็มี n ยกกำลังหนึ่งพหุนามตัวล่างเป็น n ยกกำลังหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย เลขชี้กำลังของ n เท่ากันทั้งบนทั้งล่างลิมิตจะมีค่าเท่ากับสัมประสิทธิ์ด้านหน้าก็คือสองกับสามเพราะฉะนั้นข้อที่สิบลิมิตจะมีค่าเท่ากับเศษสองส่วนสามนะคะข้อที่สิบเอ็ดค่ะดูตัวที่เลขชี้กำลังเยอะสุดคือ n กำลังสองซึ่งมันอยู่ด้านล่างจึงทำให้ลิมิตข้อนี้มีค่าเท่ากับศูนย์ ข้อที่สิบสองนะคะเช่นเดียวกันคือ n ยกกำลังเยอะสุดคือ n ยกกำลังสองซึ่งมันอยู่ด้านล่างทำให้ข้อนี้ลิมิตเป็นศูนย์ข้อที่สิบสามนะคะเนี่ยบางคนลอกโจทย์ผิดมาหนูดูดีๆนะตัวล่างนี้คือ n กำลังสามนะคะเพราะฉะนั้นข้างบนเนี่ยมันแค่ n ยกกำลังสองใช่ไหมตัวล่างจึงมีเลขชี้กำลังมากกว่าดังนั้นข้อนี้ลิมิตก็มีค่าเท่ากับศูนย์เช่นเดียวกันข้อที่สิบสี่ n ยกกำลังเยอะสุดคือ n ยกกำลังสองซึ่งอยู่ด้านบนของพหุนามนี้ลิมิตจึงเป็น infinity นะคะข้อที่สิบห้าเนี่ยมันเป็นสองส่วนแยกกันส่วนแรกคือ สี่ เอ็น บวกสามส่วนด้วย n บวกสี่ส่วนที่สองคือ ห้า เอ็น ส่วนด้วย n บวกหนึ่งนะคะซึ่งทั้งสองส่วนมันสามารถหาลิมิตได้ทั้งคู่ลิมิตก้อนหน้าเนี่ยหนูก็ดู n ยกกำลังหนึ่งทั้งบนและล่าง เท่ากันแปลว่าลิมิตของมันลิมิตก้อนหน้าคือ ข้างบนสัมประสิทธิ์เป็นสี่ด้านล่างสัมประสิทธิ์เป็นหนึ่งก็ได้เศษสี่ส่วนหนึ่งหรือว่าสี่นั่นเองนะคะแล้วจับมาบวกกับ ลิมิตก้อนหลังนี้ ซึ่ง ดีกรีของ n ด้านบนกับดีกรีของ n ด้านล่างมันเท่ากันนะคะเพราะฉะนั้น ลิมิตจึงมีค่าเท่ากับสัมประสิทธิ์คือห้าส่วนหนึ่งก็เลยกลายเป็นสี่บวกห้าได้ลิมิตเป็นเก้านะคะข้อที่สิบหกเช่นเดียวกันค่ะข้อที่สิบหกเนี่ยเราดูสัมประสิทธิ์หน้า n เลยเห็นไหมคะข้างหน้าก็คือเศษสองส่วนสามแล้วลบด้วย ด้านหลังสัมประสิทธิ์ของมันก็จะเป็นเศษห้าส่วนสี่คราวนี้จับลบกันหนูก็ทำให้ตัวส่วนร่วมกันคือสิบสอง ด้านหน้าคูณสี่เป็นแปดแล้วลบด้วย ด้านหลังคูณด้วยสามใช่ไหมก็กลายเป็นสิบห้าเพราะฉะนั้นแปดลบสิบห้าจึงมีค่าเป็น ลบเจ็ดนะคะลบเจ็ดส่วนสิบสองบางคนลืมเครื่องหมายลบเนาะก็แก้ไขนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราหาลิมิตได้หมดแล้วเราก็สามารถระบุตามมาได้ว่าอันไหนเป็นลำดับ convergent อันไหนเป็นลำดับ divergent นะคะข้อที่เราสามารถบอก ค่าของลิมิตออกมาเป็นค่าคงตัวได้ก็จะเป็นลำดับ convergent ส่วนที่บอกไม่ได้ก็จะเป็นลำดับ divergent เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งลิมิตได้แปดก็เป็นลำดับ convergent นะคะข้อที่สองก็ convergent ข้อที่สามลิมิตเป็น infinity เพราะฉะนั้นเป็นลำดับ divergent นะคะข้อที่สี่จึงเป็นลำดับ divergent ด้วยข้อที่ห้าก็ divergent ข้อที่หกลิมิตเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นเป็น convergent ข้อที่เจ็ด convergent ข้อที่แปดลิมิตเป็นศูนย์เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเป็นลำดับ convergent นะคะข้อที่เก้าลิมิตหาค่าได้ศูนย์ก็เป็นลำดับ convergent ข้อที่สิบ สองส่วนสามค่าคงที่เช่นเดียวกันนะคะแสดงว่าหาลิมิตได้เพราะฉะนั้นก็จึงเป็นลำดับ convergent ข้อที่สิบเอ็ดก็จึงเป็น convergent สิบสอง convergent สิบสาม convergent ข้อที่สิบสี่นี่คือหาลิมิตไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็จึงเป็นลำดับ divergent ข้อที่สิบห้า ลิมิตเท่ากับเก้าเป็นลำดับ convergent ข้อที่สิบหกบอกได้ว่าลิมิตเป็นลบเจ็ดส่วนสิบสองเพราะฉะนั้นเป็นลำดับ convergent ค่ะนะคะก็เรียบร้อยสำหรับการบ้านทั้งสิบหกข้อนะนักเรียนก็นำไปทบทวนทำอีกครั้งใครผิดตรงไหนก็แก้ไขนะคะ